Short Podcast Podcast สั้นๆ ที่ย่อยข้อมูลยากๆให้เข้าใจภายในไม่กี่นาที เน้นตัดต่อต้องจัดสเป็คคอมแบบไหน ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ แนะนำเป็น ซี พี ยู หก core สิบสอง thread ขึ้นไป ถ้าเป็นของ เอ เอ็ม ดี ก็ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ถ้าฝั่ง Intel ก็เป็น Core ไอ ห้า Gen สิบ ที่จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ในส่วนการ์ดจอฝั่ง เอ เอ็ม ดี แนะนำเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ กิก ขึ้นไป ฝั่ง NVIDIA นะครับ แนะนำ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ขึ้นไป เพราะการ์ดจอช่วย render ได้ประมาณหนึ่ง ซึ่งการใช้การ์ดจอช่วย render ขึ้นอยู่กับโปรแกรมด้วย บางโปรแกรมเห็นผลมาก บางโปรแกรมต่างนิดเดียว ส่วนการ grading สีของวิดีโอนะครับ ในโปรแกรม Adobe Premiere จะดึงการ์ดจอไปใช้ตอน Preview ดูตัวอย่างงาน ในส่วน แรม นะครับ ควรมีอย่างต่ำ สิบหก กิก แต่แนะนำที่ สามสิบสอง กิก เพราะเอฟเฟกต์เยอะๆ อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ สำหรับ แรม สิบหก กิก ส่วน Storage นะครับ ตัวเก็บข้อมูล แนะนำเป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ Express ความจุ ห้าร้อย กิก ขึ้นไป เพราะเวลา Import ไฟล์ใหญ่ๆ จะเร็วขึ้นมาก ให้ใช้คู่กับ Hard Disk Drive จานหมุน ไฟล์ Footage ทั้งหลายที่ใช้เสร็จแล้วนะครับ และไฟล์วิดีโอที่ตัดเสร็จแล้วให้เก็บไว้ใน Hard Disk จานหมุนจะปลอดภัยกว่า แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นที่สุดนะครับในการจัดสเปคเพื่อใช้ในงานตัดต่อ นั่นก็คือ ซี พี ยู ซื้อ ซี พี ยู ที่มี core และ thread มากที่สุดเท่าที่เราจะจ่ายไหว รองลงมาก็แรม แนะนำ สามสิบสอง กิก หรือมากกว่านั้นก็ได้ตามกำลังที่มี สุดท้ายคือการ์ดจอ ถ้าซื้อรุ่นที่สูงหน่อย ก็ช่วยลดเวลาในการ render ได้